โอเคครับผม ผมมิกนะครับวันนี้ก็มา เล่นเกม JUMPFORCE จริงๆยังไม่ได้เล่นหรอกแค่เข้าไปหน้าสร้างตัวละครเนาะ ก็จริงๆผมก็ต้องรอจอยสติ๊กก่อน ครับ แล้วเกมแนวต่อสู้มันต้องเล่นกับจอยมันถึงจะสนุกเนาะเล่นในคีย์บอร์ดแต่ว่าเล่นได้ไหมผมว่าน่าจะเล่นได้แหละ มีเดธโน้ตเฉย เดี๋ยวเรากดเริ่มเกมนะครับผมอาจจะเล่นลำบากนิดนึงเพราะว่าเล่นในคีย์บอร์ดมันถามว่ามันเล่นได้มันเล่นได้แหละแต่คือมันกดไม่มันเท่าจอยนะ เดี๋ยวเราจอยสั่ง วันนี้ก็วันที่สองวันที่สามนะเดี๋ยวมาแล้ว
それは前触れもなく起きた。
มันเกิดขึ้นโดยไม่มีการอะไรวะอ่านไม่ทัน อันนี้คือตัวละครตัวเราเนาะ ที่โดนลูกหลง
この町もすっかり廃墟になりましたね。皆さん、
เมืองนี้กลายเป็นเมืองร้างไปหมดแล้วนะ ทุกคนทำงานได้ดีมาก
なかなかの仕事ぶりです。
ศัตรูที่ปรากฏตัวขึ้นจากโลก ผู้ทรงพลังอันยิ่งใหญ่และผู้ที่ร่วมต่อสู้กับพวกเขา โลกได้รับความเสียหายย่อยยับจากพวกเวนอม แต่ทว่าหากความมืดมิดสิ้นหวังครอบคลุมโลก จะย่อมมีแสงสว่าง บังเกิดขึ้นในที่ เซอร์ อ้าวเพื่อนมันมาด้วยเหรอ แค่ฉันคนเดียวเพียงพอที่จะหยุดแกได้ อ่านผิดอ่านถูกก็ขอโทษด้วยบางทีซับมันขึ้นไวเนาะขึ้นไวแล้วหายไว โลกนี้สิ้นสุดเพียงเท่านี้แหละ แกไม่มีสิทธิ์ที่จะทำแบบนั้นได้หรอก ช่างเป็นคนที่ดื้อด้านซะจริง มันก็เอาไปซะ ว้าว ว่าแกหลบได้ไง คือใครซวยตัวเราเนี่ยซวยอันเนี้ยคือภาพ บุคคลที่หนึ่งคือตัวเราเข้มแข็งไว้ไอ้หำน้อย
ナビゲーター、バイタルチェックを。
นิวเกอร์
了解しました。
รับทราบ
心肺機能低下、
การทำงานของหัวใจและ
出血多量。
ปอดต่ำลง
このままでは
เสียเลือดมาก
数分以内に絶命するものと予測されます。
ถ้าปล่อยไว้อย่างนี้ คาดว่าจะเสียชีวิตในไม่กี่นาที
やむを得ない。
โอ้ยช่วยไม่ได้
意識が戻ったようですね。
มันจะฟื้นตัวแล้วนะ
今、あなたはフリーザの攻撃を受けて
ตอนนี้คุณได้รับการโจมตีจากฟรีเซอร์อยู่ในภาวะอันตรายครับ
危険な状態です。助かる手段は一つしかありません。
มีวิธีช่วยชีวิตเพียงวิธีเดียว
あなたをヒーローとして蘇らせます。
คือชุบชีวิตคุณให้กลายเป็นฮีโร่
ナビゲーター、再構築シークエンス起動。
เนวิเกเตอร์เปิดเครื่องสร้างใหม่
了解しました。
รับแซบ ประตู เฮ้ย หมับค่อย ชุบทีหนึ่งพัน ทั้ง ได้ย้อนเวลามาช่วยเนาะไม่ได้ย้อนเวลาหรอกมันก็อยู่ในไทม์ไลน์เดียวกันนั่นแหละแต่คือเราเป็นบุคคลธรรมดา อ่าอันนี้ เข้าหน้าสร้างตัวละครแล้วนะครับ ผมจะเล่นผู้ชายนะผมไม่เล่นผู้หญิง ประเภท โจมตีต่อสู้อย่างเฉียบคมไม่มีการเคลื่อนไหวที่ ยืดยาดได้อย่างรวดเร็ว โจมตีคู่ต่อสู้ ไม่เว้นช่องว่างให้ตอบกลับสไตล์การต่อสู้แบบ โจรสลัด อ๋ออันนี้ก็คือแบบ อันบนอ่ะอันบนก็ดราก้อนบอลอันอันนี้ก็ B ก็คือวันพีซ อันนี้ก็นินจานารูโตะอันที่สี่คืออะไรอ่ะ รายการต่อสู้วิชาดาบที่ใช้การโจมตีด้วยดาบ พันคู่ต่อสู้ ดุนจอลม อันเนี้ย ไม่น่าไม่รู้ว่าบีดบีดหรือเปล่านะแต่ว่าไม่เอากูไม่ใช่ดาบกูจะเป็น วันพีซรูปร่าง อ่าฮะ มันปรับไงอ่ะ อ๋อตัวเล็กตัวใหญ่โอเคเอาตัวธรรมดานี่แหละ โครงสร้าง จะทำให้มันเป็นพี่โตไม่ได้วะ หน้าอก ไม่ได้เลย อืมมันเลื่อนลงยังไงวะ เออนี่ไง ต้องกดอ่าตัว เค เนาะเป็นการตกลง ไม่มีอะไรเลย ไป ส่งปุ่ม อันนี้มันเป็นตัวละครเราสร้างเองเราแล้วแล้วแต่เราชอบเลยส่วนใหญ่ก็เป็นพวกทรงผมในตัวการ์ตูนอนิเมะแหละ โมเดลเยอะขึ้นนะคิดว่า ไม่ชอบผมยาวเลย ไม่มีแบบทรงผมที่มันสั้นๆแบบ นี่มันทรงผมซาโบ้ชัดๆเลยเนี่ย หัวโล้น <laughs> หัวโล้น เอานี่ก็ได้ ทรงผม เคนชิน เลือกสี ต้อง สีแดง โอเคกด ยังบังคับยากเหมือนกันนะ ไหน กดย้อนกลับตัวอะไรวะแม่งกดยากเหมือนกันนะ ย้อนกลับกด บี งั้นเหรอ โอเค คิ้วจริงๆมันก็มองไม่เห็นนะผมแม่งยาวเกิน ว่ากูเปลี่ยนของผมดีกว่าไหมเนี่ย ดูแล้วมันมุ่งมั่น เปลี่ยนตรงผมนิดนึงแม่งตรงผมแม่งบังลูกตาเหลือเกินกลัวผมสั้นๆดีกว่าแต่จริงๆไม่รู้ว่ามันมีอ c เซสซอรี่ใส่หรือเปล่านะถ้ามันมีพวกหมวกพวกอะไรใส่ก็ไม่ต้อง ยังมีแต่ผมยาวๆทั้งนั้นเลยมึงจะหลีท่อไปไหนเนี่ย ผมยาวไม่ชอบเนี่ย โอ้ปกติเลยมองตา ซ้ายตาขวา ตาขวางอ่ะอ๋อมันมีเรื่องเรื่องลูกตาได้ด้วยเย็ดเข้โคตรเท่จัดไปดิ เนตรวงแหวนเฉย มองตาคนละสี สียอดฮิตสีแดงและสีน้ำเงิน โอเค หมวก มันเป็นเกมแต่งตัวไปซะงั้น ปาก รอยสักรอยสักไม่ต้องใส่มั้ง อืม มันกดอะไรเลื่อนซ้ายเลื่อนขวาวะ อ๋อข้างบนคือปุ่ม ตลกอะ ไม่ใส่นะ แม่งจะมันบูชัดๆเลยเนี่ย ไม่ต้องใส่หรอก เห็นจะมีเสียงเลย มั่วตัวใช่ไหมโอเคโอเคเลยแล้วกัน ไม่มีจอยมันเล่นยากอย่างนี้แหละ เดี๋ยวเสื้อผ้า พิมพ์ใหญ่ไม่ได้วะ เออ จะเล่นในโหมดออนไลน์หรือไม่ ไม่ จะเล่นเนื้อเรื่อง ออนไลน์มันระบบ ping ping มันเยอะ แล้วก็เลเวลเราอาจจะสู้ไม่ได้ เพราะว่ามันต้องไปเก็บเลเวลตัวละครด้วย โอเค เปิดมาจนได้กูกำเนิด Prototype เอาไม่ใช่
無事、再構築できたようですね。
สร้างใหม่เรียบร้อยแล้วครับ
はじめまして。
ยินดี
私はこれからマスターと共に戦うナビゲーターです。
ที่ได้รู้จักนะจากนี้ไป Navigator การต่อสู้พร้อมกับ monster
フリーザー、この世界はおめえらの好きにはさせねえ。
ฟรีเซอร์ฉันไม่ปล่อยให้แกทำลายโลก อย่างใจชอบหรอก โอ้โห
いつまで強がりを言えますかね。
จะเก่งแต่ปากไปถึงไหน เมื่อไหร่ เอาไอ้เหี้ยมาอ่านผิดอ่านถูก
行きましょう。ここは危険です。
ไปกันเถอะครับ ที่นี่อันตราย
しまった。
โอ้ยแย่แล้วอะ พวกลูกกระจอกมาแล้วสินะ
仕方ない。
ช่วยไม่ได้
戦ってください。
เรามาต่อสู้
今のあなたならできるはずです。
ในตอนนี้ทำได้แน่ๆ
あなたの中に宿ったコズミックキューブが
community อยู่ในตัวของคุณจะส่งพลังให้คุณอย่างแน่นอน
必ず力を与えてくれる。
เฮียของผมแม่ง เดี๋ยวค่อยไปเปลี่ยนเอาตอนหลัง มันน่าจะเปลี่ยนได้ ใช้ไปก่อน แต่จริงๆคือไม่ได้กะจะมา ฝึกการต่อสู้อยู่ระหว่างกัน หากล้มคู่ต่อสู้แล้วสามารถข้ามไป จะอธิบายเบื้องต้นการต่อสู้การใช้งานเบื้องต้น โยก Q มันคือตัวอะไร L L S A กระโดด ตอนนี้ skill เรายังไม่มี ทั้งบนพื้นหรือบนฟ้าหากกด X ติดต่อกันก็สามารถโจมตีได้ ตัว I คือชาร์จ เดี๋ยวนะค้างเหรอ อ๋อ แต่ไม่เข้าใจว่า โอเคเข้าใจนิดหน่อยว่าเคยเล่นดราก้อนบอลภาคธรรมดาอยู่ มีหลอดพลังงานด้วยอะ ได้ยัง สามเม็ด อืม กด Y X ค้าง ได้ยัง กด X เออได้แล้วนี่ อ่ากด อย่างมันไม่ใช่จอยอ่ะกูไม่รู้อ่ะโจมตีขึ้นมีไว้โจมตีอย่างต่อเนื่องให้คู่ต่อสู้ลอยขึ้นไป จบลงด้วยการ ซัดลงไปปล่อย ได้ยัง X คือกระโดด ไม่ได้นะ กูยังงงกับปุ่มอยู่ ว่าปุ่มในคีย์บอร์ดมันกดยากนะ อันนี้คือชาร์จพลัง นี่คือเตะหนัก โอคือเตะหนัก โอเคปุ่มนี้คือปุ่มหลบ P คือหลบ อ่าโอเค โอเค มันต้องเตะชาร์จง้างให้มันแล้วก็กดกด X เพื่อกระโดดไปเตะ เดี๋ยวเล่นในจอยก็เล่นไม่ยากนะ มันก็เล่นได้แหละ แต่คือเราไม่เข้าใจปุ่มไง แต่ปุ่มมันก็อยู่ใกล้ๆกันแหละ J K A W O Q อะไรแถวเนี้ย คือปุ่มเกมนี้มัน ที่ไปดูมามันก็ไม่ยากสักเกินไป แต่ว่าแนะนำให้ซื้อจอยสติ๊ก
ナビゲーター、キューブの回収を。
เล่นแล้วโอเคกว่า
了解しました。
รับทราบเปิดใช้งานการเคลื่อน
回収シークエンスを起動します。
เก็บ เปิดเก็บคิวอะไร เก็บสคิว เฮียปีเซอร์มอง โอ้
まったく、
มนุษย์ก็เป็นไม่ได้อย่างนี้แหละนะ
これだから人間。勝負はお預けです。
เริ่มแพ้ชนะแล้ว
新しいお仲間の心配はいいんですか？
ไม่ห่วงพรรคพวกคนใหม่เหรอ
それでは、
ถ้างั้นไว้เจอกันนะ
また。
บินไปโง่ๆ ไม่มีอะไรเกิดขึ้น
大丈夫ですか？
อะไร อะไรไหม เฮียตัวละครเราพูดไม่ได้ด้วย
よかった。
โล่ง
それにしても、
ว่าแต่ ต่อสู้เป็นครั้งแรก
初めての戦いでここまでの活躍はすごいです。ああ、そういえば、
ทำได้ขนาดนี้ก็ยอดเยี่ยมเลยครับ อ่า ว่าแต่ยังไม่ได้ถามชื่อเลยนะครับ
まだ名前を伺っていませんでしたね。
ดอนหนอ ชื่อ คูมิทิส
いい名前ですね。
อ๋อ ชื่อพอดี
おめえやるな。
นายเก่งไม่เบาเลยนี่
悟空さん、一旦ベースキャンプに戻りましょう。
คุณโงคู ผมคิดว่าเราควรกลับไปที่ฐานทัพก่อน
他のメンバーのアシストに回ったルフィさんと
โดยลูฟี่กับพวกนารูโตะช่วยสมาชิกคนอื่นก็จะกลับมาแล้วนะครับ
ナルトさんも、もう戻っているはずです。
わかった。
โอเค
腹も減っちまったしな。
อยู่แล้ว อยู่แล้วด้วยสิ
行きましょう。
คุณคุณ
俺たちのベースキャンプに招待します。
เข้าไปด้วยกันนะครับ ขอเชิญคุณกลับฐานทัพ
心配すんな。
ไม่ต้องห่วงหน้ามีของอร่อยเพียบเลย
うめえもんもいっぺあっぞ。
転送用ポータル起動します。
พอใช้งาน teleport เคลื่อนย้ายเจ็ดเคจำวาร์ปอย่างเถ
到着しました。
ถึงแล้วครับ
うん。
อ่า
機械に瞬間移動させられんのは
ยังไม่ชินเลยกับการเคลื่อนไหวในพริบตาด้วยเครื่องมือเนี่ย
まだ慣れねえな。
โอเค อันนี้ก็จะเป็นล็อบบี้ก็อาจจะเจอคนในเกมพวกผู้เล่นออนไลน์เหมือนกันนะ คิดว่านะ ล็อบบี้ใหญ่ ฐานทัพมึงดูแบบ โคตรงองแงงเลยอ่ะ เหมือนลานกว้างๆไม่มีอะไรอ่ะ คือมันไม่ไม่สมเป็นฐานทัพอ่ะ เอาจริงๆ
悟空のおっちゃんが帰ってきた。
โอ้คุณโกคูกลับมาแล้ว
すまねえ。
โทษทีปล่อยให้ฟรีเซอร์หนีไปได้
フリーザのやつ逃がしちまった。次会った時にやっつけりゃいいさ。
แล้วเจอกันตอน
あ、
เจอกันคราวหน้านะ
そうだ。
นั่นสินะ
それで悪いけど、飯
แล้วก็โทษทีไม่มีอะไรกินเลย
ねえか？
หิวชะมัดเลย
俺腹減っちまった。
เมื่อกี้ฉัน
さっき俺が全部食っちまった。いや、
กินไปหมดแล้วล่ะ ฮะ ไม่จริง
嘘だろ。
あなたたちの世界の人は、
คนในโลกของพวกคุณไม่ว่าใครมาที่นี่ก็ตกใจทั้งนั้นแหละครับ
ここに来るとみんなびっくりするんですよ。
当然だ。
ไงล่ะ
君たちが漫画で見ていたような想像の世界が
เพราะว่าโลกจินตนาการที่พวกเธอเห็นนะ
目の前に広がっているのだからな。
ในการ์ตูนนะ มาอยู่ตรงหน้าอย่างนี้ไง
ようこそアンブラスベースへ。
ท่านเลขาธิการ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ฐานทัพ
ここはベノムズと戦う者たちが集う
ที่เป็นฐานทัพการต่อต้าน
人類反抗の拠点。
ของมนุษยชาติ <laughs> ชาติไอสัตว์
私はドラ
จะชื่อโกอะไรวะโอ้กวานไม่ทันกูเบอร์แล้วเนี่ย โทษทีนะครับผม
このベースキャンプにいる者たちは私も含め、
ไม่ค่อยได้อ่านเลย ผู้คนที่อยู่ในฐานทัพนี้รวมถึง
ほとんどが君と同じ世界の出身。
ฉัน ทุกคนก็จะมาโลกเดียวกันนะครับ
彼ら以外はな。
ยกเว้นพวกเขานะ
単刀直入に説明する。
อธิบายตรงๆเลย
世界というのは一つではない。
โลกไม่ได้มีเพียงหนึ่งเดียวจากโลกที่พวกเราอาศัยอยู่แล้วยังมีโลกอื่นอยู่ด้วย
我々が住む現実世界とは別の世界が存在する。その世界の名は
โลกนั้นมีชื่อว่าจัม
ジャンプ。このジャンプ世界から現れた敵と
โลกแห่งความเป็นจริงได้ถูกทำลาย
彼らと共闘する者たち
เมื่อศัตรูปรากฏจากโลกจัม
ベノムズによって現実世界は破壊と混乱に飲み込まれた。その脅威に対抗しているヒーローたち、
การเราเวนอมที่ต่อสู้กับพวกเขา เหล่าฮีโร่ต่อสู้กับพวก
それが
คุกคามนั้นก็คือ J J Force
J フォース。J フォースのメンバーには悟 空やトランクスのように
สมาชิก J Force มีทั้งฮีโร่ต้องมาจากโลกจัมเช่นโกคูและ
ジャンプの世界からやってきたヒーローと、
ทั้ง
君のようにもともとは
ฮีโร่ที่เดิมเป็นมนุษย์ในโลกแห่งความเป็นจริงอย่างเช่นพวกเธอ
現実世界の人間だったヒーローも。そう。
ใช่แล้ว
今の君には
เธอในตอนนี้มีพลังต่อสู้
彼らと共に戦う力がある。
ไปพร้อมกับพวกเขา
君の中に埋め込まれたキューブが
คิ้ว ที่ฝังอยู่ในตัวเธอตอบสนองความตั้งใจของเธอและมองพลังมอบพลังให้
君の意志に反応して力を与える。我々はそれをコズミックキューブと呼んでいる。
พวกเขาเรียกพวกมันว่า Cosmic Cube
倒したベノムズから現れ出たのもまた同じものだ。
คิ้วที่ปรากฏ ชนะเวนอมได้เป็นอย่าง
そう。
เดียวใช่พวกเวนอม
ベノムズはもともと人間だ。
เดิมเป็นมนุษย์
悪意を持つ者が
เป็นผลจากการที่ผู้ที่มีจิตใจชั่วร้ายในพลังคิ้วอยู่
キューブの力を手にした慣れの。ベノムズは悪意を持つ者を集め、
พวกเวนอมรวบรวมผู้ที่มีจิตใจชั่วร้ายและมอบคิ้วให้กับพวกเขาในนั้น
彼らにキューブを与え、仲間を増やしながら現実世界で支配エリアを拡大した。
พวกมันเพิ่มพรรคพวกไปพร้อมกับ ขยายอาณาเขต ครอบครองในอาณาเขต
このままでは現実世界の全て
ถ้าปล่อยไว้อย่างนี้ทุกอย่างในโลกแห่งความเป็นจริงจะถูกพวกเวนอมทำลายทั้งหมด
ベノムズによって支配されてしまう。それを阻止するには、ベノムズの殲滅はもちろん、
วิธีจะหยุดมันได้คือกำจัดพวกเวนอมให้สิ้นซากและเก็บคิ้วที่ให้กำเนิดพวกมัน
ベノムズを生むキューブの回収が必要だ。君も我々と共に
เธอจะสู้ไปพร้อมกับพวกเราไหม
戦ってくれない。
โอเค ฉันน่ะ สู้อยู่แล้ว
これで君も J フォースの一員だ。
เท่านี้เธอก็เป็นหนึ่งในสมาชิกจัมป์แล้วนะ
期待しているぞ。
อะไรมึงทั้งมึงทำมืออะไรมึง เดี๋ยวตีมือแตกเลย
ガレン、
อารีนา
計画はどうなっている？
แผนการเป็นยังไงครับ
J フォースとかいう暑苦しい連中が
ดูเหมือนว่าพวกไฟที่ชื่อว่าจะ
必死に抵抗しているよ。
JUMPFORCE กำลังต่อต้านอย่างเป็นเอาตายเลยแต่ว่าในปัญหาอย่าง
問題は兵の数は着々と増え。
จำนวนทหารพวกเรากำลังเพิ่มขึ้นเรื่อยๆงั้นเหรอ
だが順調であろう、
แต่ถึงแม้ว่า
キ
จะราบรื่นก็ห้ามประมาทนะ อืม
せっかちね。
ใจร้อนจังเลยนะครับ
急ぎたくも
ต้องอย่างเร่งมืออยู่แล้วจำเป็นต้องเปลี่ยนโลกนี้ให้
この腐りきった世界、
เน่าเฟะ
一刻も早く変えねばならない。この
โดยเร็วที่สุด ฉันจะสร้างโลกนี้ใหม่ด้วยมือของฉัน
世界を作り変える。
หน้าเหมือน เหมือนพิกโกโลใส่ปีกด้วงเลย เมล็ดพันธุ์แห่งความชั่วร้าย ตอนนี้คลิปมา ยี่สิบสี่นาที
早速だが J フォースについて説明する。
ถ้าอย่างนั้นจะอธิบายเกี่ยวกับ
ナビゲーター、頼んだ。
J-Force
はい。J フォースは
ทราบว่าแบ่ง
戦略的観点から大きくみっつのチームに分かれています。ベノムズの進行拡大を防ぐ
ยุทธศาสตร์ออกเป็นสามทีมใหญ่ๆ ทีมอัลฟาป้องกันการขยายการลุกลามของเราเวนอม
アルファチーム。
ตัว A A ก็คือ
ベノムズに占領されたエリアの奪還を担う
ทีมเบต้ารับผิดชอบการแย่งอาณาจักรที่ถูกครอบครองคืบหน้าจากเรา
ベータチーム。
ลูฟี่นะ
敵地への潜入、
B ทีม
偵察などの諜報活動を得意とする
แกมมาถนัดการลักลอบเข้าไปในอาณาเขตศัตรู
ガンマチームのみっつです。
メンバー管理の都合上、
เมื่อเป็นการจัดการสมาชิกเราจะต้องใช้เธอเข้าทีม
君にもこのどれかに所属してもらう。堅苦しく考える必要はない。
ไม่จำเป็นต้อง
実際の作戦ではメンバーの適性や状況に合わせて
คิดอะไรหนักนะ ในกลยุทธ์จริงเราจะ
柔軟に運用される。
หยุดยั้งความ
まずはJ フォースの全容を知る意味で
สมาชิก ก่อนอื่นเพื่อจะเรียกรู้
各チームを見学してから選ぶといい。
รูปรวมของ J-Force ไปดูแลแต่ละทีม
ちなみに、
ทั้งนี้เพื่อเข้าสังกัดทีม
所属することでそのチームメンバーの技を習得することができる。
จะสามารถเรียนรู้ต่อสู้สมาชิกในทีมนั้นได้
チームを選ぶときの参考にしてくれ。
จำไว้ จารณาเพื่อเลือกทีม นี่กูอยู่กับลูฟี่อยู่แล้วไม่ต้องห่วง Navigator ก่อนที่เข้ารวมทีมนั้นเรามีเรื่อง พื้นฐานที่จะต้องแจ้งให้ทราบ Navigator ถ้ากด B เมื่อพูดคุยกับ J-Force ทุกคนที่อยู่ในล็อบบี้จะสามารถฟังเรื่องราวของหลาย เวลาที่รู้ว่าจุดหมายที่อยู่ไหนให้กด Y เพื่อเปิดแผนที่ขึ้นมาจะเห็นสถานที่ต่างๆและบุคคลที่กำลัง หากกดปุ่มอะไรวะ ที่ล็อบบี้เมนูจะเปิดขึ้นมาสามารถข้อดูข้อมูลต่างๆ โอเค หากมีข้อสงสัยให้เปิด เมนูกด X เพื่อตรวจสอบ ส่วนสถานที่ต่างๆนั้นสามารถใช้ได้อย่างเต็มที่หลังจากที่เข้าร่วมทีมนะ ก่อนอื่นไปพื้นที่ของแต่ละทีมกันดีกว่า คืออ่า Jump Force เนี่ย คือ มันข้อเสียผมก็รู้พอรู้อยู่มัน พวกมุมกล้องพวกอะไรอย่างเงี้ยมันก็แบบมีข้อเสียเนาะ อ่าเดี๋ยวเราจะไปเข้าทีมกับลูฟี่นะ นี่เราจะเดินไปดูว่า มึงหันหน้าไม่ได้ด้วยเดี๋ยว ปุ่มอะไรมันหันหน้าวะ น่าจะมีปุ่มเปลี่ยนมุมกล้องมั่งนะ หายมันจะมุมเดียวตลอดไม่ได้นะ พอมันอยู่ มุมกล้องแบบ ไม่รู้ว่า อ๋ออ๋อ มันต้องมี อันนี้คือมอไซค์ เรือกบใช้ได้ปะ เออมีนะว่ะ เออเด็กแว้นเด็กแว้นเด็กแว้น นี่ไม่เอานารูโตะไม่เอาโอ้ เราแว้นไปทางนี้ได้ปะ มันจะเปลี่ยนมุมกล้องยังไงวะอ๋อต้องกดคลิกขวาโอเค เข้าใจละตอนนี้เรายังไม่มีเราก็คลิกขวาเลื่อนมุมกล้องเอาเอง เนี่ย เราเด็กแว้นเนี่ย มอไซค์ฟรีสปอร์ต เฮ้ยเอนี่มันโกคูไม่ใช่เหรอ เราเจอคนนะ อ๋อ เอ็น พี ซี ไม่ใช่คน โกคูไม่เอา ไปเข้าแบบลูฟี่ แว้นอย่างเดียว เด็กแง้นเด็กแง้น เออ โอ้เรือซันนี่อ่ะ ไม่ใช่ดิ โอเคก็ อืมโอเคก็ประมาณนี้ก่อนเนาะ บันทึกเรียบร้อย นะครับแต่คลิปนี้ก็เพียงเท่านี้ก่อน เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะไปลุยที่ไหนกันต่อ